แต่งตัวให้เสร็จสับเรียบร้อย สักคน เพราะว่า
นั่นนี่นั่นนี่
นี่นี่
นมแม่แม่นมจากเต้า
โอ้ยพบกับนาย ออน ทัวร์ครับมาเสียน้องครับ
เออมา
น้องครับ
โดยเฉพาะอย่างเดียว
ดาวเนื้อครับดาวเนื้อ
เพื่อนแล้วคักเนาะ
มี ลูกสองแล้วครับแต่ว่า
ลูกสอง
ที่
บันได้คักเนาะ
แต่ว่าอยากอยากเพื่อนเสียขึ้นมานะครับ
บ่เสียแม่นบ่
เพราะว่าตอนนี้คู่ชก
ดาวเนื้ออันนี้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 ดาวยัง
เฮ้ยเด่นเนื้อเด่นเนื้อ อันนี้เด่นเนื้อ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมด้วยช่วยกันในงานนี้
เขาเขาใส่เขาข้อ
ปีกลางเชิญเลยครับผม
เขาใส่เขาข้อ
นี่ขายอยู่ขาย
มวยเชียงรายเนาะ
ตอนนี้ปีกลอง
มวยเหนือ
เป็นหน้าที่ของนักมวยทั้งสองไหว้ครู
เขาเขาเขาใส่ไอ้น้อง
นี่
เต็มที่ไม่ต้องห่วงลูกเมีย
ต้องห่วง
เออไม่ต้องห่วงไอ้ดูได้ได้วะ
เล็กพริกขี้หนู
แต่ว่าเอาใจยาก เอาน้ำเย็นลูกก่อนเด้อ สอน
ทาง ทางฝ่ายหัวหน้าคณะนะครับบอกว่า ฟิตซ้อมมาเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เลยท่านว่าอย่างนั้นนะครับ
แล้วหนึ่งคืนวัน
เอ็มเขาแก่กันเมื่อ
มวยคู่นี้
หลายคู่นี่เป็นบ่คน
ดูมวยกล้ามแล้ว
ให้กำลังใจ
เขาได้ ต้องมาถึงเขาได้
ที่แก้เมื่อขอยางหนึ่งว่า
รูปนี้ขนาดนี้ก็
มานี่มาเชียร์ครับลูกอีสานนะครับ
รักใครชอบใครก็เชียร์กันลุ้นกันส่งเสริมลูกหลานบ้านเราให้เดินทางในสิ่ง ที่ถูกต้องนะครับ อนาคตจะได้สดใสจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็ให้การสนับสนุนนะครับ
เหยียบหลานนะหุ่น
ก็ฝากไปถึงท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลนะ หนองช้างของเรา
เมียใส่ให้วะ
จับดอกและชาวที่ดีนะครับ ในด้านอุปกรณ์การซ้อมกีฬามวยไทย นะพี่หนวดนะ ลูกหลานเราจะได้เดินทางในสิ่งที่ถูกต้อง นะครับ
มันน้อยพ่อบอกไปเปลี่ยน
มันน้อย
ไง
นี่แม่คอยไทยทำไหม
ใช่ทำเมีย
เล็ก พริกขี้หนู
นี่
ละเอาใส่
เอาเอาอะไร
เอาอยู่ดีๆ เอาใส่เลย สุดยอด สัญญาณ
เอาสายมาเอาผูกให้
เสียงระฆังดังแล้วกรรมการสับมือครับ รับเลย นักมวยฝ่ายแดงตีเข่าขวามาสอง บาทาน
ได้อีกเม็ดหนึ่ง ตีเลยขวาอีกแล้วโอ้โหสวยงามเลยนะครับเพราะว่า ระวังตัวลง
ก็มาใช้ไว้เนี่ย ก็มาใช้หมูไว้เนี่ย ต้องโจใช้ไว้ใช้หมูไว้เนี่ย เขาลูกแก้ไว้เนี่ยชกมวยได้บัดนี้
กำลังมากระจับกัน
แล้ว
ไหวไหม
ชกมวยได้บัดนี้เอาป้องเขามาใช้ไว้
แพ้พ่อแพ้ไงแพ้ธรรมชาติเขางามจากวะเขางามจาก
ดูแลนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพี่เลี้ยงหรือกรรมการทั้งหมดอยู่นะครับ
สะบัดขา
ช่วงนี้นะครับผมก็คงจะประชาสัมพันธ์ครั้งสุดท้ายแล้วล่ะ ทีมงานที่ยืมกระจับของทีมงานของสทอไปนะครับ ยังไงก็ประชาสัมพันธ์บ่อยๆครั้งพี่น้องเราก็คงจะเสียความรู้สึก นะครับถ้าไม่คืนก็เอาไปเลย นะ ประชาสัมพันธ์บ่อยพี่น้องเราจะเสียความรู้สึกนะครับ ไม่ทราบว่าจะพูดยังไงมวยผมก็กำลังจะทำการขึ้นชก นะครับไม่คืนทั้งสองตัวเลย
ครับผมทางด้านกระจับทางสทอนะครับตอนนี้ไม่เห็นทั้งสองตัวเลยนะครับผม ขอให้ ส่งที่กองอำนวยการด้วยนะครับเห็นใจกันด้วยนะครับ เพราะว่า
ก็สวยขึ้นเลยนะครับสำหรับทีมงานของมังกรเพชรนะครับดาวเหนือ แจ้งยอดเป็นที่เสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับยอดพิกัดอยู่ที่สองหมื่นบาทนะสำหรับคู่พิเศษ
โอ้บักไทยก็จะ
นะของจริง
ไทยไร
ครับผมกระจับนะครับผม ขอให้ส่งที่กองอำนวยการด้วยนะครับบางทีนักมวยยังยังหลายคนนะครับ
เอามดแดงวะเอามดแดงหน่อยวะ
ต่อยไม่ได้นะมันผิดกติกาของมวย
เอาจังเป็กเนี่ย
นะครับผม
มดแดงหน่อย
ขอความกรุณาด้วยนะครับให้ยืมนะครับไม่ใช่ให้ไปเลยนะครับ ก็ขอความกรุณาด้วยนะครับพี่น้องแฟนมวยทุกท่านหรือหัวหน้าค่ายมวยต่างๆนะครับ ขอความกรุณาด้วยนะครับ ก็ถึงยังไงก็เห็นใจกันนะครับพี่น้องบ้านเรานะครับ อย่าให้เสียหายนะครับเพราะว่าหัวหน้าค่ายมวยแต่ละค่ายนี่ก็ มายืมทางกับ
เอาโทรหาป้าบุญไป
เวที
เออแล้วเขามาแล้ว
แต่ เสียอย่างเดียวคือท่านยังไม่ส่งคืนนะครับผม ก็ ขอความกรุณาด้วยนะครับ
เอาสมรอด้วยนายเอ้ย
แล้วก็พี่น้องแฟนบัตรมวยนะครับ อย่าลืมนะครับสำหรับวันพรุ่งนี้นี่งานใหญ่การกุศลอีกครั้งหนึ่งนะครับกับทางบ้านห้วยยางพบกับระวงการกุศลเหมาะอย่างยิ่งกับไอ้หนุ่มตีนห้าวสาวตีนไฟขวัญใจของพ่อบ้านแม่บ้านนะครับลำวงย้อนยุคการกุศลเกิดขึ้นแล้วที่บ้านห้วยยางสิบห้าเมษายนพบกับท่านแน่นอน
ไปแล้วไปแล้ว
ของวันพรุ่งนี้ครับผม
นี่นี่มึงไง
ครับผมครับมาแล้วครับผม
ถ่ายไว้ ถ่ายน้องไว้
ขอบคุณมากๆครับที่ท่านนำกระจับคืนมานะครับ เพราะว่า นี่มาแล้วนะครับ นักมวยฝ่ายน้ำเงินของเรานะครับ นี่
มากันนะ
เดี๋ยวขึ้นมาอย่างไรโอ้ยร่วมมันใจเดียว
มันใส่
บ้า
นี่ก็รู้สึกว่าใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับมวยคู่นี้เรียกว่าสู้กัน แบบขิงพริกขิงขิงสู้กันแบบไม่มีดีการและไม่มีอุทธรณ์นั่นคือจรรยาบรรณของเจ้ามวยไทยนะครับว่าใครจะ ได้รับการชูมือเข้าป้ายขึ้นอยู่กับ ลีลา การต่อยของแต่ละคนนะครับตอนนี้ทางมุมน้ำเงินก็ เห็นแล้วนะครับที่
เขาใจเขาสู้
คือขอให้แต่งตัวให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม
เก้าอี้ขึ้นนั่งก่อน นั่งเก้าอี้วะนั่งเก้าอี้วะ
ครับสำหรับกระจับก็ยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ท่านที่มาคืนแล้วก็ขอขอบคุณอย่างสูงเลยนะครับท่านนะครับขอให้ท่านจงโชคดีเจริญศรีเจริญทรัพย์ตลอดทั้งหน้าที่และการงานของท่าน นี่นักมวยฝ่ายน้ำเงินก็ขึ้นมาแล้วนะครับโอ้ ฝ่ายแดงนะครับผมโทษโทษครับผม ผมก็ติดพันไปละเมออยู่กับคนเขาบอกป้ายบอกยกนะครับ คนสวยโพธารามคนงามบ้านโป่งคนคิ้วโก่งก็คนจะบอกยกนี่แหละครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทีมงานที่นำกระจับมาคืนก็ยังเหลือตัวหนึ่ง นะสำหรับพี่น้องเราท่านใดคิดว่ายืมผมใครก็ขอคืนให้เขาด้วยนะ จะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะ มาชมกันต่อกันในคู่พิเศษนะสำหรับคู่นี้ ยอดไปกลับอยู่ที่ สองหมื่นบาท แดงก็ มังกรเพชร แต่งตัวให้เสร็จก่อนแต่งตัวให้เสร็จก่อน เอาว่ามาคู่ไหน จดมาจดมาจดมา
ตัวไหนตัวไหน
ไกลลงมาขันไม่เห็นยัง
ปลีปลี
ลงมาลงมาไกล
สักพักนึง แต่งกายให้เรียบร้อยก่อนแต่งกายเรียบร้อยก่อน
แล้วพัก
ลบแน่ โอ้ยลบลบ
แล้วโทษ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 นะ ไปไปไป
ครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับ มีเดิมพันเป็นประกันติดป้ายนวมแล้วสองหมื่นบาทไปกลับนะครับผม แล้วก็
ก็ไม่ธรรมดานะสลับแดงนั้นก็มังกรเพชร สิทธิ์ อบตเฉลิม เป็นนักชกทางด้านมุมแดงนะครับ ส่วนน้ำเงินก็ดาวเหนืออบตทุ่งคลองหยิบ นะครับเก๋าก็อยู่ทางด้านมุมแดงสดก็อยู่ทางด้านมุมน้ำเงิน รักใครชอบใครก็เชียร์กันลุ้นกันนะครับ ไม่ต้องบรรยายให้มากครับสำหรับคู่นี้มิตรรักแฟนมวยพี่น้องแถวแถวอำเภอคำม่วงอำเภอสามชัยแล้วก็ อำเภอวังสามหมอ ทั่วประเทศเลยทีเดียวนะครับก็คงจะจำหน้าจำตากันได้ดี สำหรับคู่นี้ รักใครชอบใครก็เชียร์กันลุ้นกันครับต่อยกันที่ ห้ายก ชัดเจนนะครับ ต่อยที่ห้ายก
มวยคู่นี้คือต่อยกันห้ายก นะครับผมไปกลับสองหมื่น พี่น้องแฟนบัตรมวยจับตาดูให้ดีทุกวินาทีมีค่าอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผม
ไหว้ครูเป็นที่เสร็จสับเรียบร้อย
น้ำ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 
ก็คงจะเป็นยกที่ รอสักพักหนึ่งยกที่เท่าไหร่เดี๋ยวรอสักพักหนึ่ง
หลีกทางใต้หน่อยนะครับผมแม่ โอ้โห
เอาการเหมือนกันนะดาวเหนือ
จุบแน่นะจุบแน่นะ
ว่าไปพี่น้องเราสีสันในวัดได้เลยนะในวัดนะ
ดาวเหนือเพชรเมืองเทิงนี่ก็เรียกว่า ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนี่
ยกที่หนึ่ง ก็เป็นเรื่องธรรมดาครับแม่ไม้มวยไทยและสัญญาว่าห้ายกนี้ก็ต้องดูชั้นดูเชิงกันหน่อย ยกนี้จะมีจังหวะแล้วโอกาสมาบอกเคาะทีเดียวเนี่ยเอาให้สลบไปเลย เวทนี้ขนาดนี้ ในการออกอาวุธนั้นออกแต่ละลูกแต่ละดอกใช้บอกทำเป็นเล่นเอาคางไปลองดู
สุดยอดสุดยอด
หกก็คงจะเป็นหลักละว่าอย่างนั้น
ระวังแน่ระวังแน่
รับเลยอ่า
จบเลยที่เราสำหรับมังกรเพชร
ไปไม่มีปัญหาไม่มีปัญหา
ดาวเหนือก็ไม่ยอมเหมือนกันมังกรเพชร
ไป
สูงระดับ
ไปไป
ได้คืบจะเอาศอกแล้วสลับมังกรเพชร
เออเดี๋ยวไป
ถีบขวามา ดาวเหนือบอกไม่สน ไม่สน บอกแล้วจะเป็นนักชกที่มีน้ำใจด้วยกันทั้งสองฝ่าย คุณให้ผมผมก็คงจะให้คุณละว่าอย่างนั้นว่าแล้วว่าแล้ว ถีบด้วยเท้าขวา
นั่นละนั่นละ
แข้งขวาขวา ดาวเหนือต่อยขวา ขอรับฟัดสอดหน้ามังกรเพชร ตีเข่าซ้ายก็ดูแล้วยังไม่ถนัดอาจารย์ชาติชายแยกมาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เล่นกันเจ็บๆแล้วสำหรับคู่นี้
ตีได้ตีไปเลยลูก
ทักทายแขกผู้หลักผู้ใหญ่ในเจอหน้าเจอตาในทักทายกันด้วยว่า แต่ขึ้นไปบนเวทีนี่ทักทายกันด้วยตีนภาษามวย เป็นเรื่องธรรมดา ยังอยู่ในห่วงยกที่ถีบซ้ายที่หนึ่งมังกรเพชร ดาวเหนือขยับสู้เท้าขยับเข้าหามังกรเพชรรันซ้ายก็ยังติดการของติดบังของดาวเหนือ ว่า ขึ้นบน ได้ขึ้นแต่สอดสับศอกซ้ายมาทีหนึ่งมังกรเพชร มังกรเพชรกอดรัดฟัดสอดมาดาวเหนือว่ายังไง มังกรเพชรตีขวามา ยกเข่าขึ้นกันดันเอาไว้ไม่ให้ดาวเหนือออกอาวุธได้ถนัดกอดรัดฟัดสอด ดูสิว่า หมดยกที่หนึ่งหมดยกที่หนึ่ง หมดยกที่หนึ่ง คนกับหยกขาว หลังจากนั้นก็เป็นหน้าที่ของแสงทองน้อยนะเตรียมไม่พร้อม มาชมกันต่อในยกที่สอง ดาวเหนือสืบเท้าขยับเข้าหา เข้าไปโดนบัดขวาของมังกรเพชร ดาวเหนือตีเข่าขวามาทีหนึ่ง กอดรัดฟัดสอดรวบเอวลงมา ดาวเหนือมัดเอวมาไม่ให้มังกรเพชรออกอาวุธได้ถนัด ดาวเหนือสืบเท้าขยับเข้าหามังกรเพชรต้องจ้องตาเขม็งไว้ทีเดียว หัวพัดแล้วเอาดาวเหนือนี่ถึงกับจำได้เลยว่าคำมังกรเพชร ก็ยังโชว์ฝีไม้ลายมือ ออกอาวุธกันได้คล่องกันทั้งสองฝ่าย ดูสิว่าใครจะหลุดใครจะหลวมใครจะร่วมกันทั้งตัว เดี๋ยวก็รู้ออกขวามาทีนึงมังกรเพชร ออกอาวุธดันเอาไว้
สุดยอดสุดยอด
โอ้โห
สุดยอดเลยน้อง
อาวุธก่อนรับฟัดสอดแล้วก็เกือบจะล่วงตกเวทีไปเหมือนกันมังกรเพชร ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ดาวเหนือขยับเดินเท้าขยับเสียบเท้าเข้าหาตามแบบฉบับ ของอบตทุกทอง
ตีเข้าไปเลยตีเข้าไป
วางแข้งขวามาทีนึง มังกรเพชรดาวเหนือเดินหน้าขยับเข้าหา
ยาวยาวเลยยาวเลย
ฉายาเขาก้อยรถถังเมฆแจกจากทุ่งทองอยู่แล้วดาวเหนือ
ยาวยาวยาว
มังกรเพชรต่อยขวา
ยาวเร็ว
เตะไปเตะไป
ดาวเหนือก็ต่อยขวาคืนต่างคนก็ต่างต่อย
เข้าไปโบเข้าไป
โดนแข้งขวาของดาวเหนือมาทีถึง ตัวโกงอยากจะปากุ้งเผาเลยทีเดียว มังกรเดินเข้าหาที่ซ้ายมาดู ดาวเหนือขยับเดินหน้าเข้าหา
มาจังหวะสอง
กาจะออกขวาก็โดน
วางแม่นแม่นวางแม่น
มังกรเพชรถีบสกัดด้วยซ้าย วางแข้งซ้ายกับขวาวางแข้งซ้ายทีหนึ่งมังกรเพชร ดาวเหนือเดินไปก็มีความสุขหมดยกที่สองหมดยกที่สอง หมดยกไปพบกันสำหรับ
เป็นไหนบ้านนี่ มันเตะขาเย็นถึงแล้ว
ดาวเหนือ ดาวเหนือสุดท้ายขยับเดินหน้าก็หามังกรเพชรวางแข้งขวามาทีหนึ่ง
ตามขาลังตามขาลัง
ดาวเหนือขยับเดินหน้าเข้าหาออกแข้งขวา
นั่นละ
โหลนแข้งขวาของมังกรเพชร
มีอย่างอ่ะมันจิบเองเฮ้ย
มังกรเพชรตีเข่า ดาวเหนือก็ตีเข่า มังกรเพชรตีเข่าซ้ายตีเข่าซ้ายทีหนึ่ง
มันมีอย่างแล้วมันสิเบี้ยให้แล้วนั่น
ดาวเหนือก็ยกเข่ากันดันเอาไว้ไม่ให้มังกรเพชรออกอาวุธได้ถนัดกรรมการแยกมาเอาใหม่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 
พี่เหี้ยแกเนาะ โอ้ย มึงยิ้มไปมันตลอดมึงยังขี่เบี้ยวะ
ถีบซ้ายเป็นของมังกรเพชร
ไอ้นั่นละ
วัดทับล่างมาที่ดาวเหนือ
เตะขาหลังอย่างเดียว มันยังอ่ะ
รับฟันศอกรวดเอวของ
โอ้ยมีอย่าง
ว้ายสุดยอดเลยน้อง
ดาวเหนือมา
โอ้ยเตะขายังอย่างเดียวมันยังเตะเลย
กรรมการก็บอกว่า
นั่นขายังอ่ะ
เอาเปรียบคู่ต่อสู้
มีอย่างเนาะ มันเบี้ยมันเบี้ยสิหายแล้วตัว
ศิลปะแม่ไม้มวยไทยต้องออกอาวุธแล้วต้องดูให้สวยงามว่าอย่างนั้น
มึงอย่าหายแล้วเท่าเออ
สับ ป้า
มึงอย่าหาย
เอาไป ไปเอากันเอากันน้อง
เล่นขวาสูงแล้วมังกรเพชร
เอาขึ้น
เอากัน
เอาขึ้นเตะขาหลัง
เอากัน ไป โว้ไป
ออกอาวุธแต่ละลูกแต่ละดอกพี่น้องก็เลยลุ้น เลยทีเดียว ก่อนจากก็ขึ้นขวาไปได้ดอกนึง ดาวเหนือ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธเท้าเข่าศอกเนี่ยเล่นเอาคุณหมอประคองนี่
เอาไปโว้
อาจจะมี อาจจะมี โอ้โห มังกรเพชรกระตุกเหลี่ยมลูกนี้เล่นเอาดาวเหนือนี่ล้มไปอยู่ข้างล่าง
เตะก็หัก
ให้เจ็บนะมันไม่เจ็บแต่ว่ามันเขินเขินว่าอย่างนั้น ลุกขึ้นมาว่ากันใหม่ ดาวเหนือขยับเดินหน้าเข้าหามังกรเพชรถีบซ้ายมา เอาเหนือต่อยซ้ายต่อยขวา
ได้เลย
อยู่แล้ว
เอาไป เอา เอาไป
อยู่แล้ว
เอา